ลองนอนบ้านพักแบมบูราคา
ใน
6,000 บาท
วันนี้ฝ้ายอยู่ที่
โซคาแบมบูวิลล่าพิกัดบาหลีแถบอุบุดพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นของเราคนเดียว บ้านเป็นแบบ 2 ชั้นเปิดโล่งไม่มีประตู ข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำที่กินข้าวที่นั่งเล่นและครัว
ที่
อุปกรณ์ครบครันแต่เราสั่งมากินก็ได้ มีพนักงานคอยดูแลตลอดบนจะเป็นห้องนอนโดยจะมีเตียงใหญ่1เตียงและเตียงเล็ก1เตียงจริงๆมันพักได้มากสุด
ชั้น โดย จริง
3 คนนะ แต่เรามา4คน ไฮไลท์ของที่นี่เราว่าตาข่ายตรงนี้แหละ ถ่ายรูปออกมาคือสวยสะท้านมาก ไม่ได้หมายถึงเรานะ แต่หมายถึงวิว ในส่วนของห้องน้ำก็จะแยกออกไปอยู่ข้างๆบ้าน อาบน้ำแบบ feel ธรรมชาติบอกไปว่าบ้านนี้ไม่มีแอร์นะจ๊ะ
ลืม
แต่คือตอนกลางคืนอากาศหนาวเลย ส่วนใครรักสัตว์นี่ต้อง love ตกดึกมีตุ๊กแกมาคอยร้องเพลงให้ฟัง เช้ามามีไก่จากไหนไม่รู้ เดินเข้ามาที่พักแล้วก็ขัน สายๆหน่อยก็เป็นคิวของเป็ด ออกมากาบๆมาก ที่นี่คือถ่ายสวยทุกมุม เพื่อนเราตื่นมาโขกหน้าขึ้นผมกันตั้งแต่ตี 4ตี 5วิ่งขึ้นวิ่งลงถ่ายกันอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง เรียกว่ากว่าจะได้กินเย็นหมดละจ้า ราคาต่อคืนอยู่ที่ 6,616 บาท มา 4 คนก็ตกเหลือคนละ 1,654 บาทเท่านั้น สำหรับเราคือคุ้มมาก และนี่คือรูปที่ได้จากที่นี่ ใครมีแผนไปบาหลี กด save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลย
เดี๋ยวคลิปหน้าทำรีวิวที่เที่ยวให้ดู
บอกเลยว่าเลิศทุกอัน